สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโป้ง Mushroom Car นะครับ วันนี้มีรถจะมานำเสนอ 2 คันนะครับ ก็คือ Honda Accord G9 นะครับ ปี 2013 เนาะมีสีขาวกับสีดำ2คันนะครับ รถมือเดียวทั้งคู่วิ่ง 120,000 โลนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตัวรถ รถสวยมากนะฮะ ข้างนอกข้างในข้างในใหม่กริบ รถเกียวเลยนะฮะ ตัวถังการันตีไม่เคยโดนชนแน่นอนนะครับ ชนหนักชนเบาตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะฮะ ดูได้เลยสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ฝากระโปรงฝาเดิมนะครับ น็อตนะครับ หัวน็อต เดิมทุกชิ้นนะครับ ชัดทรงชัดซีเดิมหมด ราคา 519,000 บาทนะครับ ตอนนี้พิเศษให้เลยนะครับ ทั้ง 2 คันเลยนะ 519,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ก็จัดได้เต็มทั้งคู่เลย กู้เกินก็ได้นะครับ เรารับลูกค้าทุกอาชีพนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำนะครับ ขายของแม่ค้าพ่อค้านะครับ พนักงานอิสระฟรีแลนซ์นะครับ รับทุกอาชีพเลยนะครับ ขอแค่ไม่เคยติดเครดิตแค่นั้นเองนะครับ ครับ เดี๋ยวไปชมคันขาวนะครับ ภายในดำนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงก็คือรถนะครับ ถ้าเกิดรถเป็นสีขาวภายในจะเป็นสีดำนะครับ ถ้ารถเป็นสีดำภายในจะเป็นสีเบจนะครับ อันนี้ทางโรงงานที่โรจนะเขาทำมาแบบนี้เลยเลือกไม่ได้นะครับ ตอนคนซื้อป้ายแดงมาก็จะ ถ้าอยากได้ภายในสีดำต้องซื้อรถสีขาวกับสีเงินเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้ภายในสีเบจรถต้องไม่ใช่ขาวกับเงินนะฮะโอเค ก็เหมือนเดิมครับรถการันตีสวยมากครับ ทั้งคู่ทั้งสองคัน นะฮะ รถ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ 0853154242 นะครับ หรือจะมาชมรถตัวจริงก็ได้ที่ตลาดรถทีเซ็นเตอร์นะครับ วงแหวนประตู 4 นะครับ ก็ ใครถ้าดูมาจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพิเศษให้เลยนะครับ ฟรีค่าจัดค่ากรโอนนะครับ ไม่ต้องเสียเลยสักบาท รับรถเลย0 บาทนะฮะ แต่ต้องดูคลิปนี้นะ แล้วบอกว่าคลิปนี้ดูมาแล้ว เขาบอกว่าฟรีค่าจัดค่าโอน แล้วแชร์เข้าไปที่หน้า Facebook ด้วยนะครับ ของเพจนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจัดการให้บอกมาหาผมเลยนะครับ บอกเลยพี่โป้งบอกมาแล้ว ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ แล้วพบกันครับ